เมนูระดับเชฟเลอกอร์ดองเบลอรุ่นแรกของไทย ส่งฟินถึงบ้าน อืม อืมขนลุกอ่ะมันอร่อยมากเลยอ่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับ วี ซี On ใน TERRACE นะคะ วันนี้เนี่ยเราก็ได้สั่งอาหาร Delivery ที่แบบสุดปังมาอีกร้านหนึ่งแล้วทุกคน เชฟเจ้าของร้านนี้เนี่ยเขาเป็นเชฟเลอกอร์ดองเบลอรุ่นแรกของประเทศไทยเราค่ะ ร้านนี้นะคะชื่อว่าร้านกิฟเหมแกสโซโตรฟีนะคะทุกคนแต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะคะแบบโอ๊ยมันยากบางสะกดยังไงอ่ะเดี๋ยวเราขึ้นให้นะคะ คือหน้าตาอาหารที่ได้มาทุกคน เป็นปิ่นโตอย่างนี้เลย มีความย้อนยุคนะคะ มาเริ่มมาเลยดีกว่า เดี๋ยวเปิดให้ดูทีละชั้นว่าภายในปิ่นโตของเขามีอะไรบ้างนะคะ เริ่มเลยแก๊กนะคะ อ่า อันแรกนะคะ ปิ่นโตแรกคือ เฮ้ย เฮ้ยคือถาดแรกก็ปังแล้วว่า อันนี้นะคะทุกคนคือข้าวกระเทียมคลุกเนื้อหมักซอสบรันดี เฮ้ยข้าวหน้าเนื้อหอมมากอ่ะ อ่ะ อันที่สองนะคะ คือ ข้าวกระเทียมอกเป็ดรมควันนั่นเองค่ะ อ่ะ อันต่อไปเถอะ อันนี้คืออะไรนะคะ อันนี้คือเฮ้ยมาเป็นถุง อันแน่นอน อันนี้ก็คือสโคนนั่นเองค่ะทุกคน คือเขาจะมีวิธีการอุ่นให้ด้วยนะ แล้วก็ น่ารักปะ น่ารักมาก แล้วก็มีครอสครีม แล้วก็แยมให้ด้วยอ่ะ คือตอนนี้ท้องร้องไม่ไหวแล้ว จริงๆ อ่ะ อันสุดท้ายนะคะ คืออะไร อันนี้นะคะ อ๋อ อันนี้จะเป็นพวกซอสต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นไข่ดองด้วย ไข่ดองซีอิ๊วเอาไว้ทานกับข้าวนั่นเอง มา เรามาเริ่มกันเลยค่ะคุณผู้ชม เริ่มจากจานนี้เลยละกัน จานที่เราอยากกินที่สุด อันนี้นะคะก็เป็นข้าวผัดกระเทียมพร้อมกับเนื้อหมักบรั่นดีนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันก่อนนะคะ แล้วก็คือข้าวเนื้อเนี่ยนะคะ เขาก็จะมาพร้อมกับนี่เลย เป็นไข่ดองซีอิ๊วนะคะ อย่างนี้นะ อืม โอ้โห น่ากินมากว่ะ เรามาเริ่มเลยแล้วกันค่ะ เราก็มาแหวกๆให้ ไข่ของเราโดนทุกส่วนของจานนี้ ขอชิมตัวเนื้อก่อนแล้วกันนะทุกคน คุณผู้ชมคะ ให้ดู เนื้อก่อน เฮ้ย คือแบบ อืม อืม น่ากลิ่นบรั่นดีจริงๆกลิ่นเหล้าเบาๆแต่หอมมากเนื้อนุ่มมาก อืม ดีมากเลยอ่ะ อืมอร่อยจริง อืม ฟินอ่ะ โอ้ย ข้าวคือแบบ คือมันเป็นข้าวผัดกระเทียมที่แบบมันจะมีกลิ่นเครื่องเทศมีความหอมเนยแล้วก็ได้กลิ่นพริกไทยเผ็ดเบาๆกลิ่นแบบ กระเทียมเบาๆหอมมากคือเนื้อเขาจะไม่ได้มีรสชาติเข้มข้นอะไรนะคะแต่ว่าได้กลิ่นบรันดีหอมๆหมักหมักแบบดีมากแต่ว่าด้วยรสชาติของข้าวมันยิ่งทำให้แบบ ชูรสชาติทุกอย่างโดยรวมดีมากแล้วยิ่งใส่ไข่อะไข่ดองอะทำให้เพิ่มความหวาน อีกคำค่ะ อืม ทุกอย่างลงตัว อันนี้คือเลิศค่ะไปกันต่อไป อันนี้นะคะคือบอกเลยว่ากลิ่นแบบตีเข้าหน้าตอนเปิดปิ่นโตนะทุกคนเพราะว่าคือเขากลิ่นแบบมีความรมควันหอมมากเนี่ยหอมมากนะคะอันนี้ก็คือเป็นอกเป็ดรมควันนะคะในข้าวกระเทียมแล้วเขาก็จะมีซอสให้นะคะเป็นซอสอย่างนี้เนาะเหมือนพริกน้ำส้มสีแดงๆอย่างนี้ค่ะจิ้มกับเป็ดก่อนแล้วกันนะยังไม่จิ้มซอสอะไรเลยนะคะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน มันแบบมันไม่ใช่หรอวะมันถูกก็มันอร่อยมากเลยอ่ะ คือปกติอะเป็ดมันต้องมีความแห้งๆแข็งๆใช่ไหมคะแต่อันนี้คือ เป็ดแบบนุ่มมากอะนุ่มแบบนุ่มเหมือนแฮมอะทุกคนแล้วก็กลิ่นหอมแบบหอมรมควันมากไม่มีกลิ่นสาบเลยแต่มีกลิ่นหอมมาแทนที่มีความเค็มเบาๆเค็มเบาๆกลิ่นเครื่องเทศเข้าใจปะคุณผู้ชมคะมันอร่อยมากเฮ้ยเมนูนี้ดีมากอะสีเป็ดแบบดีมากเดี๋ยวเราจะมาลองกินกับข้าวกระเทียมนะคะว่าเป็นยังไง นี่คือข้าวกระเทียมนะคะ นี่แล้วก็ใส่ ใส่น้ำซอส อืม อืม ใส่อันเนี้ยมันจะช่วยเพิ่มความเปรี้ยวเหมือนเพิ่มรสชาติขึ้นมาแล้วก็เพิ่มความหอมขึ้นมาข้าวกระเทียมก็คือเพิ่มความแบบเค็มๆนัวๆมันๆพอกินรวมกันอ่ะมันได้ครบทุกรสชาติมากคือถ้าสั่งอ่ะสั่งสองอย่างเลยมันเลือกไม่ได้จริงๆอ่ะของคาวกับเครื่องดื่มคืออร่อยมากงั้นเราไปชิมของหวานของเขากันนะคะว่าของหวานของเขาจะเป็นยังไงสโคนค่ะแล้วก็จะมีคอตครีม แล้วก็แยม ให้ด้วยนะคะเฮ้ยหอมมากหอมเนยมาก อื ม อ๋อแยมส้มแบบเห็นผิวส้มอย่างชัดเจนแปลว่าเป็น homemade ทำเอง อ่างั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ เราจะมาเริ่มชิมกันเลยขออนุญาตใช้มือนะคะ ล้างมือแล้ว อ๋อ ได้อยู่นะ อืม มันแบบ มันฟูมากเลยอะ มันนุ่มมากเลยอะ มันดีมากเลยอะ หวานอ่อนๆ แล้วก็หอมเนยมากแบบกลิ่นเนยนี่คือตีขึ้นอันดับแรก แล้วก็จะนัวๆ เหมือนได้กลิ่นนมด้วยอะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเพิ่มคลอตครีมหน่อยนะคะ อืม ดูแล้วทำไมถึงหวานอ่อน คลอตครีมเพิ่มความหวานเข้าไปอีก ได้รสชาตินมหอมๆ แล้วก็หวานๆ นี่นะคะ แยมส้มของเขาอ่ะ ก็คือจะมีแบบเห็นเป็นเปลือกเลยอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว แยมส้มคือดีมาก แยมส้มแบบไม่หวานไป ไม่เปรี้ยวไป รสชาติกลางๆ ใครๆก็กินได้ แต่ว่าที่กังเป็นกังวลมากๆ เพราะว่าเคยกินแยมส้มแล้ว เคยแบบกินเปลือกส้มแล้วขมปะ แต่อันนี้ไม่ขม ปกติเป็นคนกลัวแบบกลัว เปลือกส้มมาก แต่ว่าพอกินอ่ะ อันเนี้ยก็คือไม่กลัว อืม ค่ะมาอย่างต่อไปที่เราสั่งมานะคะ ก็เป็นของหวานเหมือนกันค่ะ นั่นก็คือขนมเปี๊ยะอบควันเทียนนะคะ ก็คือข้างในเนี้ยมีสองไส้ เรามาเปิดพร้อมกัน อ๋อ มีอย่างนี้ แล้วก็มีวิธีการกิน มีสองไส้นี่อย่างนี้เลย มีไส้ฟักไข่เค็ม แล้วก็ไส้ถั่วไข่เค็ม ออมเป็นคนที่ชอบกินไส้ถั่วไข่เค็มมาก ไส้ฟักไข่เค็มนะคะ มา หุย กลิ่นแรงมาก กลิ่นตีแบบควันเทียนแรงมาก หู หอมมากเลยอะ นี่น้องนุ่มนิ่มมาก มีความแบบเหมือนโมจินะคะ นี่นะคะ อุ้ยไข่คือแบบ เต็มฟองไงเนี่ย เอ๊ะ ไส้มันจะมีความดูใสๆเนาะ อืม อืม หอมมาก เอ้ย มันกรุบๆด้วยอะ ไม่เคยกินแบบ เปี๊ยะจะแบบมีความกรอบ แต่หอมมาก อร่อยมาก มีความเหมือนวุ้นกรอบ แต่ไม่หวาน ไข่เค็มก็คือเพิ่มรสชาติความเค็มที่แบบตัดกับหวานได้ดีมากเลยนะคะ อื สายขนมเปี๊ยะน่าจะชอบอ๋อและที่สำคัญที่ออนชอบมากก็คือแป้งบางแป้งไม่หนาเกินนะทุกคนบางที่อะไส้เท่าเนี้ยแต่แป้งแบบโอ้โห อุ้ยอันนี้ไข่เค็มแน่นมากแม่ อืม ดีมาก แบบ ไส้ถั่วหอมมากหวานหวานมันแล้วก็เพิ่มความนัวความเค็มความมันเข้าไปอีกจากไข่เค็มแล้วก็หอมควันเทียนอีก love อ่ะดีมากค่ะทุกคนสำหรับเปี๊ยะไข่เค็มก็คือต้องสั่ง ตอนนี้นะคะเราก็กินเรียบร้อยแล้วทั้งของคาวของหวานแล้วก็เครื่องดื่มทุกคนจะบอกว่าอลังการงานสร้างรสชาติดีต้องสั่งอีกแน่นอนนะคะราคาทั้งหมดที่ออนกินวันนี้นะคะทุกคนราคาแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเอาว่ากินกันได้หลายคนเลยนะอันนี้คือรวมทั้งอาหารของหวานเครื่องดื่มต่างๆนะคะทุกคนแล้วก็ดูดิเราสามารถเก็บไว้กินต่อได้อีกเยอะมากอะใครที่สนใจนะคะอยากได้อาหารใส่ปิ่นโตหรือว่าอยากสั่งขนมอยากสั่งเครื่องดื่มนะคะสามารถสั่งได้นะคะที่ ไลน์ แอดกิฟเหมนะคะแล้วเมนูแต่ละวันน่ะก็คือจะไม่เหมือนกันด้วยนะสามารถติดตามได้ใน ไอ จี กิฟเหม Gastrophy นะคะทุกคนและถ้าใครอยากให้ บี ซี On นะคะมาลองกินอะไรหรือว่าทำอาหารอะไรสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ WorkpointTODAY Play ด้วยนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะทุกคนบ๊ายบาย